อนุโมทนาสาธุนะครับเนาะนะครับ สาธุครับอันนี้ก็ท่านผู้กำกับเนาะอนุโมทนาสาธุครับ จ้าอย่าลืม จับน้ำด้วยนะครับท่านผู้ชม สาธุนะครับและสาธุนะครับ อนุโมทนาสาธุ สาธุนะครับ รถจะจอดเต็มนะครับฝั่งทางอีกด้านหนึ่งนะครับเนาะ จับประเคนถวายนะครับยกขึ้นก็ได้สาธุด้วยครับอนุโมทนาสาธุครับโอ้ตัวเล็กน่ารักจังเลยโอ้โหสาธุลูกจ้า น่ารักมากเลยตัวเล็กครับผม ยายนั่งไม่ได้ไม่ต้องนั่งนะยืนเอา ยืนเอาเลยครับคุณยายจ้าสาธุด้วยครับไม่ต้องก้มนะยายนะปวดหลังไม่ต้องก้มยืนเอายาย ไหวไหมไหวไหม <laughs> จ้าสาธุด้วยครับยาย โอ้ ครับอนุโมทนาสาธุด้วยครับ สาธุครับ น้ำผึ้งมะนาวด้วยนะครับสาธุครับ อนุโมทนา สาธุครับ สาธุด้วยครับเนี่ย โอ้โหนี่ก็ มีน้ำผึ้งมะนาวด้วย
น้ำผึ้งมะนาวโซดา น้ำแดงมะนาวโซดา
สาธุนะครับขอให้เจริญเจริญนะครับร่ำรวยตลอดนะครับสาธุครับ
ชื่อเพจอะไรครับ
อันนี้บ่าวถินจิตภูไทยครับผม ครับขอบคุณ โอเคขอบคุณครับขอบคุณนะครับนะใน YouTube นะใน YouTube ครับผมครับครับขอบคุณครับ
นะคะ แก้วแกงค่ะ อยู่กับพลสวรรค์ละค่ารถ
อันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใน YouTube นะครับช่องบ่าวถินจิตภูไทยนะครับ YouTube นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโฆษณาไม่ดูไม่เป็นไรนะครับเนาะ ข้ามไปเลยไม่เป็นไรนะครับเนาะเราได้บุญได้กุศลนะครับเพื่อเผยแผ่ การข้อวัดปฏิบัติที่ดีงามของครูบาอาจารย์นะครับไม่ว่าครูบาอาจารย์ที่ไหนนะครับ เราก็ขอน้อม น้อม ข้อวัดปฏิบัติที่ดีงามนะครับของเราพาเข้าไปข้างในลูก จ้านะครับระวังนะถ่ายรูปภาพนะครับเนาะอย่าไปขวางทางเดินนะครับเนาะขออนุโมทนาสาธุนะครับ ครับ ครับ ระวังนะครับนั่งลงนะครับ จับน้ำเลยครับจับน้ำถวายด้วยนะครับจับน้ำยกขึ้นประเคนถวายนะครับ สาธุนะครับนี่คุณตานี่ใช้ไม้เซลฟี่เลย นะครับ คุณตาจับน้ำประเคนถวายด้วยนะครับ จับไว้เลยลูกจับไว้เลยจับไว้เลยลูกโอ้น่ารักจังเลยโอ้โหผู้บ่าวแข็งแกร่งจังเลย <laughs> คือผู้บ่าวน้อยล่ะเลยนะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเนาะ
นี่หมู่15เลยแล้ว
เอ๊ะ
ใกล้จะถึง
ใกล้ถึงหรือยัง
ยังอีกไม่ไกลก็ถึงพระท่าน
เอ๊ะประมาณกี่กิโล
ประมาณ
แต่ว่าคนเยอะเหมือนกันนะ
แต่ว่าคนจะเยอะกว่า เพราะว่ามันเข้าเมืองแล้วเนี่ยโซนนี้
ครับผม ครับผมระวังนะออกมาครับอย่าไปขวางทาง นะครับ ถ่ายรูปนั่งลงนะครับข้างหน้านะนั่งถ่ายนะครับสาธุด้วยครับ
ฮะ เดินมาโอเค เดินมาดู
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง YouTube บ่าวถินถิ่นภูไทยนะครับไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ
ยกขึ้นเลยกับน้ำยก
ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยครับสาธุด้วยนะครับญาติธรรมทุกท่านนะครับเนาะอย่าลืมยกด้วยนะขวดเดียวนะตั้งอยู่อย่าวางไว้นะครับเนาะ อนุโมทนาสาธุครับ อย่าลืมยกขึ้นนะครับเนาะ
บ้านจัดการเลยดิ
เจอกันแล้วดี
ใช่รูปแล้ว
ถ่ายรูปนั่งลงนะครับถ่ายได้นะครับนั่งลงนะครับเนาะนั่งถ่ายนะครับ โอ้ยห้ามทิ้งขยะนะครับต้องดูแลความสะอาดด้วยนะครับ กินแต่น้ำท้องอืดแล้ว ญาติธรรมเยอะมากเลยผมว่าจะถึงวัดกี่โมงกันเนี่ย
ฉันเที่ยงอะไรมาค่ะ
อ๋อหลวงตาท่านฉันมื้อเดียวครับฉันเช้ามื้อเดียวครับผม ครับ ครับผม ระวังนะครับวิ่งนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ โอ้ยข้างเลยคุณแม่จับสองข้างฝั่งนี้ด้วย
เยอะจังเลย
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเนาะ สาธุด้วย ถอนโมด้วยจ้าสาธุครับระวังนะครับหลบหลวงตาด้วยครับผม หลบด้วยนะครับเนาะ พอเรามาถ่ายรูปข้างหน้าถ้าอยู่ตรงหน้าหลวงตาหลวงตาท่านจะเริ่มไปเสียสมาธินะครับ ตก ก็คือหลวงตาท่านก็จะกลัวชนนั่นแหละเอาง่ายๆเนาะ เดินเดินไป อยู่ข้างเลยครับนั่งลงเลยครับนั่งลงถ่ายนะครับถ่ายนั่งลงนะครับเนาะนั่งลงอย่าไปขวางนะครับเนาะ ครับอย่าออกมานะครับอย่าออกมานะครับถ้าต่างคนต่างออกมาก็จะลำบากนะครับพอหลบเลยนะครับเนาะ ครับ อย่าออกมานะครับนั่งลงนะครับถ่ายนั่งลงนะครับ เพื่อความให้ความเคารพครูบาอาจารย์นะครับเนาะ ระวังนะครับเนาะ ขออนุโมทนาสาธุนะครับใจธรรมทุกท่านนะครับเนาะยกน้ำขึ้นนะลูกนะ เป็นน้ำครับ น้ำที่จะถวายยกขึ้นนะครับเนาะ วันนี้ก็จะถึง แถวไหนแล้วเนาะ ถอดหมวกให้ตัวเล็กด้วยนะถอดหมวกให้ตัวเล็กด้วยครับผม ตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่ที่ช่อง YouTube บ่าวดินถิ่นภูไทยนะครับตอนนี้โอ้โห รถดูเอานะครับเนาะเยอะมากเลยครับ ดูว่ารถจะติดขนาดไหนเนาะวันนี้ นะครับ อันนี้ก็สำนักหนึ่งนะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์เทยาสาธุสัมมา
ไม่น่าจับไว้นะครับสาธุครับ สาธุครับอนุโมทนาสาธุนะครับเนาะ ท่านพี่ผมเป็นมือกล้องกันแล้ว <laughs> สาธุครับโอเค สาธุครับ อนุโมทนาสาธุญาติธรรมเยอะมากเลยครับวันนี้เนาะก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยครับ จับน้ำไว้นะครับจับน้ำไว้จับน้ำไว้นะครับการประเคนถวายของนะครับถ้ายกไม่ได้ก็จับไว้ ขยับเข้ามาแต่ข้างหลังนะถอดหมวกด้วยครับ สุดรอแล้วถอดหมวกด้วยนะครับเนาะ ถ้าอยู่ไกลๆก็หลวงตาท่านจะเอื้อมไม่ถึงเนาะ จ้า